ทางประวัติศาสตร์ตามถนนต่างๆ และวันเสาร์ที่ 25 นะครับเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะว่าวันเสาร์ที่ 25 จะมี2ศาลเจ้าแห่คู่ขนาน แต่ศาลเจ้าเจงอ๋องนะครับ เมื่อเวลาอันเป็นมงคลแล้วฝ่ายพิธีกรรมจะ ปล่อยขบวนนะครับ คือ ให้รถนำขบวนออกนำขบวนไปก่อน และก็เมื่อถึงปลายแหลมสะพานหินนะครับ ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ และในขณะเวลาเดียวกันมีอีกหนึ่งศาลเจ้าอายุ100 กว่าปีเช่นกันนะครับ เดินทางมาจากบ้านท่าเรือนะครับ และก็จะไปสวนทางกันคือคณะกรรมการฝ่ายพิธีกรรมของศาลเจ้าเจงอ๋องประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยขบวนคล้อยมาตั้งที่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และคราวนี้ก็เริ่มขบวนกลับจากสวนทางที่บริเวณตรงนั้นแหละครับ ศูนย์ป่าไม้ถนนภูเก็ตนะครับสวนทางกับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากอำเภอถลางนะครับ เมื่อกี้ผมไปตั้งแต่บ่ายโมงนะครับฝนตกเยอะครับที่อามสามกองนะครับ และนายเรวัตอาลีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยสจและทีมงานนะครับ ก็ลงไปสักการะบูชาที่ภายในอามสามกอง ขณะนี้นายเรวัตอาลีรอบและทีมงานและคณะเดินทางไปยังยกเคเก้งศาลเจ้าจอสุกองใน หมู่ 5 ตำบลรัชดานะครับ เดี๋ยวจะมาที่นี่นะครับมา ถวายสักการะบูชาองค์เทพต่างๆของศาลเจ้าเจงอ๋อง และก็จะได้มานั่งพูดนั่งคุยกับคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าเจงอ๋องนะครับ เนื่องจากตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับเรวัตพร้อมด้วยคณะนะครับ ก็ออกไปเยี่ยมตามศาลเจ้าต่างๆนะครับ ถึงพักเที่ยงที่ไหนก็รับประทานเกียรติชายที่ศาลเจ้านั้นนะครับ ไม่ใช่วันนี้วันเดียวยังมีอีกประมาณ 2 วันนะครับ ส่วนสจนะครับ เดี๋ยวจะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมาไม่กี่คน เนื่องจากแต่ละคนต้องไปบริการประชาชนตามศาลเจ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระทู้อำเภอถลางอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ เพราะว่าเป็นประเพณีถือศีลเกียรติชาย ปีนี้เฉลิมฉลองครบ 200 ปี เนื่องจาก พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านตำบลอำเภอกระทู้ได้ก่อร่างสร้างประวัติศาสตร์ก็คือประเพณีถือศีลเกียรติชาย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2368 และปีนี้พ.ศ. 2568 200 ปีพอดิบพอดีนะครับ ก็มีเฉลิมฉลองนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ผมไม่ทราบนะครับ ขั้นตอนนี้ผมไม่ทราบ ขออนุญาตกระซิบซ้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาภายใน บริเวณอ๊ามเจ่งอ๋องนะครับ เรวัตอาลีโลได้เรียนเชิญ พลโท บุญศิลป์ ภาคกลางอดีตแม่ทัพกองทัพภาคที่2และขณะนี้เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก นะครับเรียนเชิญมาบรรยายพิเศษในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เวลาโดยประมาณบ่ายโมงณห้องประชุมโรงแรมภูเก็ตเมอรินไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนภาคอีสานให้ทุกท่านได้รับทราบได้เดินทางไปพบปะแม่ทัพกุ้งตัวเป็นๆอยากจะสอบถามปัญหาต่างๆอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านยินดีที่จะตอบปัญหาที่เป็นความจริงที่เป็นสถานการณ์จริงๆที่ ชายแดนแนวตะเข็บระหว่างประเทศไทยและเพื่อนบ้านนะครับผมขอนำเรียน ไว้ให้ท่านผู้ใจบุญพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางเข้ามาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอ๊ามเจ่งอ๋องและก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีของพ่อแม่พี่น้องชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนทั้ง3อำเภอนะครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาประกอบอาชีพในจังหวัดภูเก็ตด้วยทุกท่านก็ถือว่าเป็นคนภูเก็ตนะครับ <coughs> ท่านครับพรุ่งนี้ตอนกลางคืนเวลาผมยังไม่ได้ดูเวลาอันเป็นมงคลนะครับคณะกรรมการฝ่ายพิธีกรรมจะ ตั้ง <coughs> ปรำนะครับบวงสรวง เบื้องบนก็คือบูชาดาวเคราะห์ทั้ง7เพื่อความเป็นมงคล และก็จะได้นำเรียนบอกกล่าวว่าในวันเสาร์ที่ 25 นะครับคณะกรรมการของศาลเจ้าเจ่งอ๋องและ ท่านผู้ใจบุญที่จะร่วมขบวนอิวเก้งนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อกี้อ้ามสามกองนะครับก็เริ่มตั้งประลำเรียบร้อยฝนตกนะครับก็ตอนนี้เทวดาให้ความเมตตานะครับฝนหยุดไปแล้วคณะกรรมการก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับในค่ำคืนนี้ของอ้ามสามกองเวลาอันเป็นมงคลคือ 20:09 น.เป็นต้นไปนะครับ ส่วนศาลเจ้าเจ่งอ๋อง ผมยังไม่ได้ถาม ประธานฝ่ายพิธีกรรมคือโกชายนะครับว่าพรุ่งนี้ตอนกลางคืน มีวันชงหรือเปล่านะครับแต่พื้นฐาน คนที่ไว้ทุกข์นะครับขอความกรุณาอย่าเข้ามาบริเวณปริมณฑลของอ๊ามเจ่งอ๋องนะครับนอกนั้นคิดว่าคงจะไม่มีวันชงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ลุยไฟหรือขึ้นบันไดมีดนะครับก็นำเรียนให้ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ท่านใดที่เพิ่ง เริ่มเข้ามาภายในบริเวณอ๊ามเจ่งอ๋องนะครับขณะนี้โรงครัวเปิด นะครับก็จ่ายอาหารวันละ2เวลานะครับท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับและคณะกรรมการ ศาลเจ้าเจ่งอ๋องกราบขอบคุณนะครับท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลอย่างยิ่งในระยะเวลาก่อนที่จะทำความสะอาดศาลเจ้า ท่านผู้ใจบุญห้างร้านบริษัทหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับยังรวมไปถึงเสื้อยืดยังรวมไปถึงปัจจัยนำมามอบให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างคณะกรรมการอ๊ามเจ่งอ๋องจะได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาปรุงเป็นอาหารเจียชายตลอดระยะเวลา9วัน9คืนนะครับส่วนปัจจัยเงินสดก็จะนำไป <coughs> ซื้อ อาทิดอกไม้สดผลไม้นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเงินทุกบาทต่างๆถือว่าเป็นเงินอันบริสุทธิ์ที่ท่านได้ทูนหัวกันมาแล้วนะครับเพราะว่าทุกนาทีมีค่ากว่าที่คิดทุกชีวิตมีค่ากว่าที่เห็นทุกบาทมีค่ากว่าที่เป็นไม่รำเค็ญไม่เห็นค่าราคาเงินอันนี้คือ ความจำเป็นนะครับของคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าเจ่งอ๋องที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับจากเงินที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจหรือเราส่วนมากจะเรียกว่าเป็นการทูนหัวนะครับก็ถือว่า เป็นปัจจัยที่สำคัญใน ค่าใช้จ่ายของแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับ9วัน9คืนนะครับ ผมขออนุญาตกระซิบซ้ำย้ำเตือนถ้ามาแล้วจะย้ำเตือนทุกครั้ง วันนี้จนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศนะครับคราวนี้ไม่ใช่พยากรณ์แล้วประกาศว่า อ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีลมกรรโชกแรงและมีปริมาณน้ำฝนเยอะนะครับพื้นที่เสี่ยงกลุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้น้ำท่วมก็คือพื้นที่เดิมๆเจ้าเก่าคือพื้นที่ราบลุ่มนะครับ ฉะนั้นท่านที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตำบลตลาดใหญ่และตลาดเหนือ ถ้าเมื่อ3 ปี 4 ปี 5 ปีที่แล้วน้ำท่วมท่านจดเอาไว้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของผมที่จะบอกนะครับคืองานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเทศบาลนครภูเก็ตนะกรุณาจดไว้ด้วยนะครับท่านโทรศัพท์สอบถามขอกระสอบทรายได้จากหมายเลข199ได้จากหมายเลข199หรือหมายเลข1132หรือหมายเลข1132ยังรวมไปถึงโทรศัพท์ขั้นพื้นฐาน076 211 111 อีกครั้งนะครับ 076 211 111 ท่านโทรศัพท์ไปสอบถามดูครับระหว่างที่น้ำไม่ท่วมเจ้าหน้าที่งานป้องกันอาจจะเอากระสอบทรายไปให้ถึงบ้านท่านแต่ว่าในเมื่อขณะน้ำท่วมบ้านท่านท่านโทรไปจะไม่มีเจ้าหน้าที่รับเพราะขณะนั้นมันเกิดฉุกละหุกเพราะเจ้าหน้าที่ต้องบริหารจัดการเรื่องกระสอบทราย เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้เจ้าหน้าที่ใส่รถแล้วเอามาส่งที่บ้านนะครับเพราะมันเกิดภาวะวิกฤตปัญหาน้ำท่วมฉะนั้นป้องกันดีกว่าให้น้ำท่วมนะครับกระสอบทรายเมื่อเอาไปแล้วไม่ใช่ไปวางแล้วจะป้องกันไม่ให้น้ำเข้าบ้านน้ำเข้าครับแต่มีอีกวิธีหนึ่งที่ ขอกระสอบทรายไปแล้วนะครับแต่ท่านต้องหาพลาสติกขึงยาวๆหน่อยนึงนะครับพับเป็นตัว L ที่หน้าบ้านท่านแล้วก็วางกระสอบทรายนะครับแต่ถ้าดีต้องมีแผ่นเหล็กรับรอง 100% น้ำจะไม่เข้าเคหสถานบ้านเรือนของท่านนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดน้ำท่วมเพราะถ้าเกิดน้ำท่วมแต่บ้านแต่ละหลังมันเกิดความเสียหายนะครับทรัพย์สินของท่านเสียหายอันนี้คือความห่วงใยของคณะกรรมการศาลเจ้าเจ่งอ๋องนะครับขณะนี้ ท่านพี่สุธรรมท่านผู้อำนวยการท่านผู้จัดการ สุธรรมนะครับอดีตเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจังหวัดภูเก็ตท่านก็อยู่หลายอำเภอนะครับยกตัวอย่างอำเภอถลางนะครับ อาจารย์สุธรรมเป็นนักปราชญ์แต่งกลอนเก่งนะครับมีกิจกรรมที่ไหนถ้าท่านทราบท่านไปครับไม่มีค่าใช้จ่ายท่านจะลงใน Facebook หรือว่าในเพจของท่านบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแต่ทราบวันเวลาและสถานที่นะครับขณะนี้นะครับนายเรวัตอารีรอบพร้อมคณะเดินทางมาถึงแล้วนะครับคณะกรรมการศาลเจ้าเจ่งอ๋องมีความปรารถนาดียินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่ปรึกษาเอ็มนะครับเดินทางมาแล้วนะครับ <coughs> ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับขณะนี้นายเรวัตอารีรอบออกเดินทางตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงณเวลานี้นะครับประมาณเกือบ10 อามแล้วนะครับพร้อมด้วย ทีมงานแล้วก็คณะผู้บริหารบางส่วนสจ.บางคนนะครับที่ไม่ได้มาไม่ได้หนีไปไหนครับประจำอยู่ตามศาลเจ้านะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้คณะกรรมการให้ท่านผู้มีจิตศรัทธาที่เข้าไปยังศาลเจ้าหรืออามต่างๆนะครับ ทีมภูเก็ตจะได้ลงไม่ทอดทิ้งประชาชนเพราะประชาชนไม่ทอดทิ้งทีมภูเก็ตจะได้นะครับเรวัตมีความปรารถนาดีมีความตั้งใจจริงเรวัตทำงานทุกวันผมการันตีนอกเหนือจากเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเรวัตจึงนอนอยู่บ้านถ้าไม่งั้นนะเสาร์อาทิตย์ไม่มีทางแล้วครับท่านไปบ้านพักไม่เจอครับไม่เจอนะครับ ที่ปรึกษาเปิดได้เลยครับเปิดได้เลยครับ ครับเปิดได้เลยนะคณะกรรมการมีความยินดีต้อนรับนายเรวัตอารีโรจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมภรรยา นะครับเดี๋ยวจะมีรองนายก โกเล็กแล้วก็มีเลขานายกเรวัตคือเลขาตั้ม แล้วก็คณะที่ปรึกษา นะครับผู้บริหารคือผู้อำนวยการบางกองนะครับติดรถมาด้วยและยังมีสจประมาณสัก 3-4 เขตเดินทางมาด้วยตั้งแต่เมื่อเช้าแต่ผมไม่สามารถจะติดตามคณะของนายเรวัตอารีโรจน์ได้เนื่องจากมีภารกิจวิ่งอยู่2อ้ำครับคืออ้ำดิมุได้จูตลาดสามกองและก็อ้ำเจงอ๋องคือตรงนี้แต่เมื่อเช้าก็ไปช่วยศาลเจ้า กวนใจกุลตะปัม และพรุ่งนี้ก็ตื่นตี 5:30เตรียมตัวเตรียมรถเตรียมน้ำมันเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จะร่วมขบวน อัญเชิญเทพอวยพรตามถนนต่างๆของศาลเจ้าหลิวไทซูเวลาอันเป็นมงคลพรุ่งนี้ 6:45 น.ผ่านถนนเยาวราชผ่านหน้าอ๊ามเจงอ๋องครับนะครับ คณะกรรมการศาลเจ้าเจงอ๋องมีความยินดีขอต้อนรับนายเรวัตอารีโรจน์ ภรรยาและคณะผู้บริหารนะครับที่ผมเห็นก็ มีเลขาตั้มนะครับที่ปรึกษาเอ็ม แล้วก็มี ภรรยาของท่านคือคุณนายพรที่เดินอยู่รู้สึกจะเป็นสจโอ นะครับเลขาตั้ม นะครับแล้วก็ยังมีสจบี้สจโอ๊ตนะครับสจอ๋อย รองเล็กนะครับที่ปรึกษาเล็กชื่อสำคัญนะครับแล้วก็มีผอ.แม่มาด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับคณะกรรมการศาลเจ้าเจงอ๋องมีความปรารถนาดีนะครับ ครับขอบคุณครับ